สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะก็คือ ผมนี่จะมากิน ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสเพื่อนๆ <laughs> ถามว่าก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสอะ ผมก็กินมาเยอะนะ แต่ว่าร้านนี้ก็คือที่บอกผมกินสมัยตั้งแต่เด็กๆแล้ว เด็กๆอูกี่ปีเนาะ ยี่ สามสิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆร้านนี้นะ ก็ร้านนี้เขาอยู่ก็อยู่ในหมู่บ้าน เคหะธานีสี่นะก็แถวร่มเกล้านะเพื่อนๆก็มีทั้ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสเนาะแล้วก็มีผัดไทยแล้วก็มี หอยทอด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยก็คือแต่คือแกที่ที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กนะมันไม่มี มันมีแต่ลูกชิ้นเนื้อกับ ลูกชิ้นเอ็นแล้วก็ไม่มีเนื้อสดนะเพื่อนๆแล้วก็ แต่ก่อนเนี่ยแกก็จะขายอยู่ข้างๆทางเนี่ยแหละ แล้วเนี่ยแกก็เปิดร้านละ ที่บอกแล้วก็มันก็มีผัดไทยหอยทอดเนี่ยที่เพิ่มเติมขึ้นมาไปเพื่อนๆอยู่ในหมู่บ้านเคหะธานีนะเพื่อนๆผมเคยถ่ายลง ลงคลิปสั้นไปแล้วทีนึงแต่ว่าก็มีเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะ มากินเต็มๆให้ดูหน่อยว่าที่ร้านเขามีอะไรบ้างไปเพื่อน นี่ ผมก็มาจอดรถอยู่ข้างในเนี่ยนะนี่ร้านแกนี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นวังชะโอมเพื่อนๆ ไป ลุยลุย โอ้ย นี่ก็มันอยู่ในหมู่บ้านเคหะธานีนะเพื่อนๆ อยู่หน้าหมู่บ้านเลยนี่ ร้านแกนี่อยู่ขวามือแล้วก็เอารถมาจอดก็มาจอดทางนี้ ด้านซ้ายนะแต่ว่ารถจอดเยอะเวลาใครจะมานะ ก็เนี่ยจอดข้างทางแต่ว่า มันจะมีศาลพระภูมิเป็นหลักอะเพื่อนๆคอยดูแล้วกันว่ามาถูกหรือเปล่า ไป เดินข้ามถนนก็เดินดีๆนะ เดี๋ยวมอไซค์จะเอาไปกิน นี่ ก๋วยเตี๋ยววังชะโอมเพื่อนๆสวัสดีจ้า พี่อ้วนอยู่ไหมเนี่ย นี่หอยทอด หอยทอด กับผัดไทยเพื่อนๆแล้วก็นี่ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นวังชะโอมนี่
เจ้าของอยู่จ้า
เออ เจ้าของร้านอยู่ <laughs> เออเจ้าของร้านอยู่นะอ่า เจ้าของร้านอยู่นะ เดี๋ยวเอานี่ดีกว่า เส้นบะหมี่ บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้ง นะวันนี้เดี๋ยวกินครบให้หมดเลย นี่เพื่อนๆแล้วก็มีผัดไทย เอาธรรมดาดีกว่าวันนี้กินเยอะ นี่หอยทอดเนี่ยเพื่อนๆในร้านแก วังชะโอมแต่ว่าเขาก็เรียกว่าร้านพี่อ้วนนั่นแหละ สมัยก่อนนะ ผมเรียกแกพี่อ้วนแต่ทุกวันนี้แกผอมแล้ว แต่ผมมันจะผมอ้วนกว่าแกแล้วตอนนี้ นี่ เดี๋ยวไปดูว่าทำดีกว่า ต้องบอกนะร้านนี้มันมีลูกชิ้นอย่างเดียวนะ มาสั่งลงสั่งเนื้อไม่มีนะ น้ำตกน้ำตก นี่ บะหมี่ บะหมี่แห้งมีลูกชิ้นเอ็นปะ
คนนี้ไม่มีค่ะ มีแต่ลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียว
โอ้ มีแต่ลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียวเพื่อน ไม่เป็นไร เอาลูกชิ้นเนื้ออย่างเดียวก็ได้ อ่ะลวกเลยลวกเลย นี่ ลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เอา ลูกชิ้น เนื้อให้พี่อ่ะใส่น้ำไปให้หน่อย เอาให้ ให้ถ้วยหนึ่ง
ค่ะได้ เอาเลยจ้าพี่
ใส่ซีอิ๊วดำด้วยเด้อ
จ้า
ไปเดี๋ยวพี่ถือไปเอง นี่ก็มีผัดไทยด้วยเพื่อน หอยทอด ไป จัด ก๋วยเตี๋ยวกันก่อน ผมก็สั่งทางด้านของไอ้ ลูกชิ้นลวกนะพร้อมน้ำ น้ำซุปเนี่ยต่างหากไป เสียดายนะวันนี้ไม่มีเอ็น <laughs> มีลูกชิ้นเนื้อแต่ลูกชิ้นเนื้ออร่อยอยู่แล้วเนี่ยเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า นี่เพื่อนๆลูกชิ้น เนื้อน้ำใสวังชะโอมเพื่อนๆ บะหมี่แห้ง อันนี้ก็คือชามละห้าสิบบาทเพื่อนๆมีลูกชิ้นอยู่สี่ลูก แล้วก็ อันเนี้ย สุดจะห้าสิบบาท มีลูกชิ้นเนื้อกี่ลูกเนี่ย สามหก เก้าสิบลูกเพื่อนๆ ไป แต่ผมกินนะผมก็จะไม่ค่อย ปรุงอะไรเยอะเท่าไหร่ นะ เอาช้อนก่อนโอ้โอ้ย เดี๋ยวขอน้ำตาลพี่หน่อยเด็ น้ำตาล ขอบคุณจ้ะ ใส่
อีตรงนู้นไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ใส่น้ำส้มนิดนึงเพื่อนๆแล้วก็ น้ำตาลหน่อยนึง แล้วก็ พริกนิดนึง น้ำปลาไม่ใส่ มันก็เรียกอะไรอ่ะ เพื่อนๆนะให้ดู นี่ โคตรน่ากินเลยผมกินอะไรมาร้านแกนะ พอดีก็ไม่เบื่อ มาอะไรก็จะมากินร้านแกถ้าเกิดผ่านมาย่านร่มเกล้าเพื่อนๆหมู่บ้านเคหะธานีสมัยก่อนเนี่ยผมก็นี่เพื่อนๆสมัยก่อนนะผมเคยพักอยู่ตรงนู้นนะสมัยเด็กๆพักอยู่ทาวน์เฮาส์นู่นแหละเพื่อนๆแล้วก็ร้านแกก็ขายด้านข้างแต่ทุกวันนี้แกก็มาเปิดเป็นร้านละ สามสิบกว่าปีแล้วเพื่อนๆ อุ้ยสามสิบกว่าปีแล้วผมเด็กๆ อู้กี่ปีนะไม่ใช่ดิสามสิบกว่าปี สามสิบห้าปีแล้ว ที่บอกสามสิบหกปี เดี๋ยว น้ำจุ๊บน้ำจุ๊บ ลูกชิ้นเนื้อ วังชะโอม เดี๋ยวชิมน้ำซุปกัน ผมไม่ปรุงนะน้ำซุป อืม โอ้โห โคตรนัวเลย นัวมากคุณป้า อืมน้ำซุปใสๆ อืม โอ้นัวจริงว่ะ ไม่ต้องปรุงนะน้ำซุปนะ
เขาก็ไปเลี้ยง อะไรนะโทรศัพท์เขาเรียกว่าอะไร
อืม
อะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
ไอ้รู้มาว่าเป็นเจ้าว่าก็
อืม
เขาผัวเขารู้เลยเนาะว่าเป็นน้องเขาอ่ะ เจ้าว่า ที่บ้านนอกอ่ะโอ้เงินเข้าเป็นล้านเลยนะเขาบอกว่า อะไรไม่ไม่รู้อ่ะ ได้มา แต่แต่ว่า เวลาทำดีๆก็ไปหาที่บ้านนอกดีกว่าว่าเป็นตัวครับ
อืม อืมลูกชิ้นเนี่ย อืม อืม ผมจะบอกนะเพื่อน คนรักลูกชิ้นจริงๆนะลูกชิ้นเนื้อ ผมว่าคนที่สมมุติว่า ถ้าเพื่อนๆเนี่ยคนไหนดูผมแล้วก็อยู่ในหมู่บ้าน เคหะธานีนะแต่ก่อนนะ ก็คือเขาเรียกหมู่บ้านเคหะนครสามเพื่อนๆแล้วก็ สมัยเด็กๆนะที่ผมอยู่อ่ะแล้วก็เขาก็ว่าเปลี่ยนเป็น หมู่บ้านเคหะธานีเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใครยังอยู่ในหมู่บ้านนี้นะแล้วมากินกับ ลูกชิ้นร้านพี่อ้วนนะลูกชิ้นเนื้อนะ เข้ามาคอมเมนต์หน่อย บอกว่ารสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆผมจะบอกว่าลูกชิ้นแก แก เอามาขายเนี่ยก็คือ วังชะโอมแบรนด์นะ มันมีลูกชิ้นเอ็นกับลูกชิ้นเนื้อเพื่อนๆผมบอกเลยบอกว่าแบบ ลูกชิ้นมันแบบมันเด้งๆอ่ะ ลูกชิ้นมันมีก็ไม่กี่แบรนด์หรอกก็มีโอเด้งใช่ไหมแล้วก็ ลูกชิ้นแชมป์ แต่ผมว่าวังชะโอมมันเพื่อนๆไม่ค่อยรู้จักหรอกหรอก วังชะโอมนี่มันเป็นลูกชิ้นจากจังหวัดอะไรเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นทาง ทางภาคเหนือนะเพื่อนๆ แต่ผมไม่รู้จากจังหวัดอะไรเคยถามพี่อ้วนทีหนึ่งแล้วแต่ก็ลืม คือ texture มันแบบว่าแบบ มันนุ่มมากอะมันเป็นรสชาติเฉพาะทางจริงๆอะ คือผมกินมาตั้งแต่เด็กรสชาติเนี้ยผมก็ซึมซับนะ มันก็เป็นรสชาติเดิม แล้วก็ลูกชิ้นเอ็นเนี่ยไม่เกือบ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 แต่เสียดายวันนี้ไม่มี นะแต่ลูกชิ้นเนื้อก็อร่อยอยู่แล้ว นะ คือมันกินแล้วมันแบบ มันได้อะ <laughs> มันได้มันได้ นะ แล้วก็น้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเพื่อนๆไม่ไม่ต้องสืบเลยน้ำมันใสแล้วก็มันมีแบบ น้ำของผมเคยถามพี่อ้วนแล้วน้ำอ่ะน้ำซุปของเขาอ่ะ คือเขาบอกว่ามันเป็นเวลาเขามาส่งลูกชิ้นน่ะมันก็จะเป็นน้ำซุปที่แบบว่ามันมาที่ต้มลูกชิ้นนะเพื่อน มันหอมอ่ะพูดไม่ถูกมันหอมอ่ะ นี่ ผมนี่ก็ทวินเลยสองลูก อืม อืม วิดีโอนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะ เพื่อนๆ ยาวๆกันไปนะ อืม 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 ต้องซื้อกล้องก่อน <laughs> อืม ผมไม่เน้นเส้น อยากมากินลูกชิ้น อืม สุดสงสัยต้องซื้อกลับบ้านอีก อืม ผักก็จะมีผักถั่วงอกผักบุ้ง อ่า เดี๋ยวมาซัดลูกชิ้นกันต่อเพื่อน ลูกชิ้นถ้วยหนึ่ง อืม
แจ๊สดูป่ะ
ผมว่าผมจะกินหอยทอดต่อนะ
ไม่ใช่อาทิตย์นี้นู่นวันที่ไหน
แต่ไม่รู้ว่าแม่งจะกินหมดแล้วเปล่า <laughs> พี่ หอยทอดจานหนึ่ง
มีอะไร มีอะไรวันอาทิตย์ อะไรนะ ว่ามีอะไรวันอาทิตย์เอง วันที่ไหนไง หัว ไปไหนนะ เอาวันอาทิตย์ก็หยุดหยุดแล้วก็วันจันทร์วันเรียนอยู่วันละทางธรรมะ
น้ำแม่งโคตรนัวเลย
จะไปนู่นเหรอ อ่าที่ไหนนี่แหละ ไม่ใช่อาทิตย์นี้ไม่ใช่หรอกนู่นอาทิตย์โน่นวันที่ไหน
นี่ ลูกชิ้น ผมว่าเออเพื่อนๆผมว่าแบตเตอรี่ผมแม่งจะหมดแล้วล่ะเพื่อนๆ <laughs> คงถ่ายหอยทอดกับผัดไทย ให้ดูไม่ได้ละ น่าจะเป็นลูกชิ้นอย่างเดียว ยังไงเพื่อนๆถ้าเกิด แวะมาก็แวะมากินเนาะ อืม ถามบอกว่าผมบอกเลยคนลูกค้าลูกชิ้นเนื้อเนี่ย ไม่ควรพลาดเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะถ่าย กินผัดไทยกับ กับหอยทอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ แบต กล้องผมเนี่ย ใกล้หมดแล้วผมว่าไม่ทันแน่นอนก็ยังไงเพื่อนๆถ่ายให้ดูเฉพาะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อวังชะโอมก่อนละกันเพื่อนแล้วก็แวะมากินนะไม่แพงห้าสิบบาทเพื่อนๆยังไงก็ ฝากดูคลิปต่อไปในช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเต็มหรอกเพื่อนๆลง ส่วนมากทุกวันนะเกือบทุกวันน่ะ จะลงคลิปสั้นมากกว่าแล้วก็เนี่ยคลิปยาว ไม่ได้ลงมาหลายเดือนแล้วก็มาลงเพื่อนๆหน่อยเพื่อนๆฝากถามมายังไงก็บ๊ายบายแล้ว ขอกินลูกชิ้นก่อน เดี๋ยวเพื่อนกินโชว์กินโชว์สองลูก อืม ไปละ